สวัสดีครับ ผมเต๋าเกิดมาลั่นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็เป็นห่วงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะครับ ออกไปไหนนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ ขนาดผมอยู่บ้านเนี่ย ผมยังใส่แมสเลย <laughs> ถามว่ามันช่วยอะไรได้ครับ แมสมันแพงครับ ผมก็เลยต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ มันหลอกโควิดได้ครับ เวลาเชื้อมาใช่ไหม มันเห็นปุ๊บ เอ้ย ไอคนนี้มันใส่แมส มันก็หนีไปแล้วครับ <laughs> ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงของ กักตัวเนาะ เราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เราไม่ควรออกไปข้างนอกนะครับ ปกติเนี่ยค่ำคืนแบบนี้นะครับ เราก็จะออกไปกินลงกินเหล้าแล้ว แล้วทีนี้อยู่บ้านคนเดียววะทำยังไง ผมมีวิธีครับ อยู่บ้านคนเดียว เราก็มันได้นะครับ อย่างแรกนะครับ เปิดเพลงก่อน ได้เพลงแล้วนะครับ อ่ะ ผมมีเหล้าเป๊กอยู่สามเป๊ก
มาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ
อืม
ไม่ได้
Hey, what happened?
ดึกแล้วคน